สัมพุทเทอัทวีสัญจะทวาทสัญจะสหัสสเก ปัญจสตสหัสสานินะมามิสิรสาอะหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจาทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวา สัพเพอุปัฏฐเวอเนกันตรายาปิวินาสันตุเสสโต สัมโพเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเก ทาสสตสหัสสานินะมามิสิรสาอะหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจาทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว อเนกันตรายาปิวินาสันตุเสสโต สัมโพเทนโวตรสเตอาทจตาเรสสหัสเก เวสติสัตสหัสสานินะมามิสิรสาอะหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจาทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว อเนกันตรายาปิวินาสันตุเสสโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมตมะธัมมาสสวักขาตเสวเตนิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีรทิฏฐิโน นะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมาตาเกตาสตาสวัตถุตยัสสปิ นะโมการาปภาเวนวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมการาสเตเชนวิธิไมโหมิเตชวา อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง ปฏิโรปเทสวาโสจะบุเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิเจตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะเชปัญจวินโยจะสุจิชิโตสุภาจิตจาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง มาตาปิตุปทานังปุปทาลาสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตา เอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาทานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมัง อารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมเสตัมมังคารมุตตมังคารวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนัง กาเรนะธัมมาชากาชาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจจิริยา เจตัมมังคารมุตตมังพุทธาสโรกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปปิอโสกังวิราชังเขมันเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานสัพพัตพมาปราชิตา สัพพะตโสทิงคาชันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ ราชโตวาโจรโตวามนุสโตวานุสโตวาอุทกโตวาปิสาจโตวาขานุกโตวาคันกกโตวานักขกโตวาชนะปทารกโตวา อสธรรมโตอสันทิติโตสัพริสโตวาจันทหาติอาสมิภโกนากุกุรายิกินิสัพเพปิอาจตราชสุรามิสายกรกสาติหินานาพยาโตวานานาโลคโตวานานาปัทวาโตวา อารัคังขันหันโตปณิธานโตปทายตถาคตสัทธาสปารญโยธาสอุปรัญโยธาสปรมัตถปารมิโย ปัญจมหาปาริกเขติโสจริยาปจิมภเวภภาวะกันติงชาติงอภิริกมานังปทานจริยังโพธิปัลลังเกมาลาวิชยังสัพพัญญุนวติเวทังนโรกุตราธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธคุณเนวัชิตเวสาริยาติสุ ปาลันตเรสุติยาปรติงปริตังกโรนตัวอายสมาอานันทเทโลวิยากินยากุตังอุปตเพตวะ โกติสตสหเสสุเกเวสุเทวตายาสานัมมิคันหันติยันจเวสาลิยมเลโลคามนุสภุปิกสัมโพตัมติวิธรรมพยัง ขิปปมันทาราธาเปสิภริกันธรรมพนามเห ยังเกณจิเวตังอิทวารังวาสะเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิคทาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมันตังปณีตังยคักสักขะสักกยามุนีสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสมาติจินจิธรรม ปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมโพธเสโทปริวานายินสุจินสมาธินานันตเรกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธรรม ปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยบุคลานาตสตังปทาถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตาสสาวกา เอเตสุทินนานิมหาภรานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปโยตามนัสสาคาเมนะนิคามิโนโคตมัสสาสนันหิเตปฏิปตามันตังวิคารธามุทานิภูพิง พุนชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนันติสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตเชนะปิชานิรุติชันธา นิพันติทีรายถายัมปฏิโปยธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กรณียมาถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชูจะสุหุชูจะสุวัจโจ จะสมุทุอนาติมาเนสันตุสโกจะสุภโลจะปจิตโจจะสาลุกวเต สันตินทริโยจะเนปโกจะปะคาโพกุเรสวานานุคิโทนะจาตุขังสมาจเรกินเจนะวินโยปะเร อุปวัเทยยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุจิคตา เยเกจิปานะภูตาติตถาวาทาวลาวาอนวาเสสติกาวาเยมหันตาวามัชฌิมา ราสกานุกทุราทิฏฐาวาเยจะทิฏฐาเยจะทุเรวสันเทวิทูเล ภูตาวสัมภเวสีวาสพเพสัตตาภวันตุสุจิคตา นปโรปรังนิกุเพทนาติมันเยตกาตะกีนังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญา นายมันทาสทุขวิเชยมาตายสานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุราเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวิปริมาณัง เมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวิปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะสัมภาทังอเวรังอสปตังทิทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายะพระมเมตังวิหารังอิทวาหุทิทินจะอนุปคัมมา ศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเททังนิชาตุขัปปสยยังปุณเรติติ สัพพสีวิสชาตินังทิพมันตาคทังวิยยันนาเสสิวิสังโคลังเสสัญจาปีปริสยัง นาเขตัมเหสัพพทาสัพพทาสัพพปามินังสัพพโสปินิวาเรติปริกันตัมพนามเห วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอลาปะเทเมฉัพพยาปุเตเมเมตังเมตังตัณหาโคตมันเจหิ จะอปาเกเมเมตังเมตังทิปาทะเกเมจตุปะเทเมเมตังเมตังพหุปะเทเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสีมามังหิงสีพหุปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปนาสัพเพภูตาเจราสัพเพปราณิปัสสันตุมาจินจิปาปมาขมา อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิวิชิตา สัตตปฏิอุณนานาภิสารภูโมสิกาตกาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุ ภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง อุเทจยัญจากุมาเอกราชาริสวันโนปัตวิตภาโสตังตังนามาสามิริสวันนังปัตวิตภาสังตยาชกุนตาวิหาเรมุทิวสัง เยพรามนาเวทคุณสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมยมุตตานังนะโมยมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวามโรจารติเอสนา อาทิโรเกสีรคุโนสัจจังโสเจยาโนทยาเตนะสัจเจนะกหามิสัจจกิริยามนุตรัง อวชิตวาธัมมภรังสริตวาบุพเกขิเนสัจจพรมวาสายสัจจกิริยามกาสหัง สันติปาคาปตนาสันติปาทาวันนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกมสหสเกสเตเมหัง มหาปัจจาริโตสิเควะเสสิโสลาสกเรสานิอุตตกังปัตตวายถาสิเข สัจเจนะเมสโมนาเทสาเมสัจจปรมิติ วิปัสสิสนมาตุจากุมันตาสสิริมโตสิขิสาปินามาตุสัพพภูตานุกัมปิโน เวสโพสนมาตุนหากาตาสตาปฏิโนนมาตุกากุสันทาสมาราเสนปมัทิโนโกนาคมนาสนมาตุรมนาสาวุสีมโตกาสปะสนมาตุเวปโมตสติอังคีรตาสนมาตุสกยังปุนตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสเสสปทุขาปโนทนัง เยจาปินิพุตาโรเกยถาภูตาวิปสิสุงเตชนาปิสุนา มหันตาตสารทาหิตังเทนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสารทัง วิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวิโรเมธังกโรมหายโส สารนังกโรโรไกโตทีปังกโรชตินทโรโกทัญโยชนะปาโมโคมังคโรปริสาสโพ สุมโนสุมโนเทโรเรวโตราเทวทโนโสปีโตคุณสัมปันโนอนุมัทสีชนุตตโมปทุโมโรกัปปัจโชโตนารโทราสาวเทปทุมุตตโรสัทธสาโรสเมนตุอปติปุคโร สุชาโตสัพพโรกัตโคปิยาทาเสนราสโพอาตถาเสการุณิโกธรรมทาเสธมุนโท ทิทัตโทอาสโมโรเกติโสจวารตังวโรปุโสรัตโทปุตวีปสีจะอนุปโมสิกขีสภายโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกาโกสันโทสัทธาวาโหโกนาคมโนรนันจโห กัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยังปุงขโวติ เมตตายภิกขเวเกโตอิมุตติยานาเสวิตายภาวิตายะภาริกตายายานิกตายวัตุกตายอนุทิตายปเรกิตายสุสมาราธายะ เอกาทัสานิสังฆาปาติกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังบิโอโหตินุสานังบิโอโหติเทวตาราคันจินาสขีวาวิสังวาสัทังวากมาติอุตวตังจิตังสมาธิยาติมุขวันโนเวปเสสติยสัมมุลโหกาลังกโรนติอุตริงอปติวิชันโตภมโรโกปโคโหติ เมตตายภิกขเวเกโตอิมุตติยานาเสวิตายภาวิตายภริกตายะญาณิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริกิตายสุสมาราธายะอิเมเอกาทสานิสังฆาปาติกังคาติอิธมาโวชาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตารตาสัมมาสัมพุทเทนะ สัมปันนสีลาภิกขุรธาสัมปันนาปาติโมคาปาติโมขวสัญญุตาวิหริสามะวิหารธาอาจารโคจารณสัมปันนานุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสวิสมาธิสิกขาสิกขาเทสุติ ตาสมาธิหัมเหสิกิตตาพังสัมปันนาสีลาวิริสามาสัมปันนาปาติโมคาปาติโมขสัญญุตา วิริสามาอาจารโคจารณสัมปันนานุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสวิสมาธิยสิกขาสิกขาเทสุติ เอวันหิโนสิกิตตพังขินทโสตังปรากรรมากาเมปนุนาพรามนานะปหายะมุนิกเมเนกตานุปปัชชติกริราเกกริราเทนังทัพพะเมนังปรากเมสิทธิโรหิปริพโชพิโยอาเกละเกละจังอกตังทุกตังสยโยปัจฉาตปฏิทุกตังกตัญจะสุขตังสยโยยังกตวนุกปติ กุโสยถาทุกขาหิโตหัตถเมวานุกันติสามัญญังทุปรามัทังนิละยายุปกัจฉติ ยังกินจิสิทธิรังกัมมังสังกิริทันจะยังวตังสังกัสรังพรหมจริยังนกตังโหติมหาปรันติ อาทิวุนเหสาเวจโยธัมโมโลเกนุตโรสัพพสตายตถายตังตวังคันไหเทวเตปริวัชเชราชกันเดนุเสปาวเกพยเกนาเควิเสปุเตอากามรเนนวาสัพพสมรนามุตโตถเปตวา การิตังเสวานุภาเวนะโหตุเทวสิทธาสุทธสีรังสมาทายาธรรมาสีรังสุจริตังเตเสวานุภาเวนะโหตุเทวสิทธา ริจิจังจินิจังภูจังทลานังวาจนังครุงเรสังเทสนังสุตวาตสายวัตติติ ยถาปิเสลาวิปุรานะภังอหัจฉปพตาสมันตานุปริยยุงนิโปเทนตาจตุเทสาเอวังชราจมัจจพิวัตนิปาวิโนขันติเยพรามนิเวเสสุเทจมุกเสนจินจิปริวัชเชติสัพพเมวะพิมาตตินตถาทินังภูมินาระทานังนปฏิยานาจาปิมันตยุเทนังสักกังเขตุงทะเนนวาตสมัยปันทิโตโปโสสังอสังอัตถมัทโน พุทเทธัมเมจะสังเขจะเทโรสทังนิเวสเยโยธัมมจาริกายนวาจายโยทะเกตสาอิเทวานังปัสสันสันติเปเกสเกปมุทติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวตถาคตังติตาวสาธาตุธรรมติกตาธัมมะนิยันตาสัพเพสังขารานิจจติตังคาถาคโตปิสัมพุจติอภิสัมเมติสังจิตวาสตวาอาจิกติเทเสสิปัญญาเปติปตาเปติโยรติโยปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวตถาคตังติตาวสาธาตุธรรมติกตา ธัมมนิยันตาสัพเพสังขาราทุขาติตังคาถาคโตปิสัมพุจติอภิสัมเมติสังคิตวาสตวาอากิกติเทเสสิปัญญาเปติปตาเปติโยรติโยปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาตถาคตังติตาวาสาธาตุธรรมติกตา ธัมมนิยันตาสัพเพธัมมนตาติอิทัมมาโวจาภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนเต สัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุเคสัมมโคสุติยาสัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุเคสัมมโคสุติยา สัพเพธัมมานตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุเคสัมมโคสุติยาอปกาเตมนุเสสุเยชนาปรคัมมิโนอาถายิงตราปชาติเรเนวานุทาวติเยจโคสัมมาทคาเตธัมเมธัมมานุวัติโนเตชนะปรเมสันติมัจจุทยังสุทุตรังตันหังธัมมังวิปหายะสุกังภาเพตาปนิโตกากโนคัมมะเกยตาทุระมังตัตราปริยติมิเชยหิตวากาเมปัญญโนปริโยทปยอัตตานังกิตเรเสหิปันทิโตเยสังสัมโพธิยังเกยุสัมมาจุตังสาหิตังอาทานาปฏินิสเกอนุปาทยรตาเชนะสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยา นามรูปังนุปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังฐานปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมโพธิเอเมตัสสะเจวรสะทุกข ขันธัสสะสมุทโยโหติ อวิชชายตเววเสสลาคานิโรคาสังขารังโกสังขาโรคาวิญญาณโลกวิญญาณโลคานามรูปนิโรโคนามรูปโลคาสารายตนะโลโกสารายตนะโลคาปัสสานิโลโกปัสสานิโลคาเวทนานิโลโกเวทนานิโลคาตัณหานิโกตัณหานิโกอุปาทานิโกอุปาทานิโลคาภวะนิโลโกภวะนิโรคาชาตินิโรโคชาตินิโรคาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเอเมตัสสะเจวรัสสะทุกขาขันธัสสะสมุทิโยโหติ อเนกชาติสังขารังชันทาปิสังอนิปิสังกหากาลังกเวชันโตทุกขาชาติปุณปุนังกหากาลกติโทติปุณเกหังนกาติสัพพเตภาสุขาภกักกุตังวิสังขตังวิสังราคตังติตังตัณหานังขยับยกาติ กรุณายสเตสุปัญญายสมเหสิโนเยยธรรมเมสุสเวสุเปวติทายทาโลกิงทายายตายสเตสุสมุทัยตมนโสปฏิเหราวสานมเหวสันโตเตระชาละเยปริชัตกัมรมีปันทุกัมรนาเก ศีลาสเนสินเนสินโนอาทิตโยยคันทะเรจักวารสหเสหิทัสสหคัมมโสสันนิสินเนนะเทวานังคะเนนะปริวาริโตมารังมุขังกตวตสาปัญญาเตชะสาอภิธรรมมักกะขังมัคคังเทวานังสัมภวตยิตัสสะปะเตนะมสิตวาสัมพุทธัสสะสินโตสัทธัมมจัสสะภูเกตวากัตกวาสังฆาเสตตัญญลินิปัจจการาเสตัสสะกาตัสสะรัตนตเยอานุภาเวนะโสเสตวาอันตรายเยเสโตอิติเมภาสมานัตถภิธัมมกะขังอิมังอวิขิตวานิสาเมธาทุระพายังตถา ยโตหังภะคินีอริยายาชาติยาชาโตนาเพชนะเมสันจิตจปานังเควิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติโหตุโสติคัพพสะ โพชังโคจติสังขาโตธัมมานังวิจโยจถาวิริยัมเปติปัสสติโพชังคาทะเรสมาตุเปกโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทัคขตาภวิตาภเรกตาสังวาตันติพิญญายนิพพานายะจโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนาโทโมคัลลานันจักกสปังคิลาเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสตเทสเยเตจตังอภินันทิตวาโรคาโมจินจิตังคะเนเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะปิปิริโตจุจจเทเรนะตัญญวพนาเปตวนาสากลังสมุทิตวจาปทาตัณหาวุธาติฐานาโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ปหินาเตจะอาปาตาตินันมันปิมเหสนังมาคาหกะเกรสวปตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหนตุสัพพทา ยันทุนิมิตตังอวมังคารัญจะโยจามนาโปสกนาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนเวนาสเมนตุ ยันทุนิมิตตังอวมังคารัญจะโยจามนาโปสกนาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังกันตังธัมมานุภาเวนเวนาสเมนตุ ยันทุนิมิตตังอวมังคารัญจะโยจามนาโปสุกนาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ สักกัตตวาพุทธรัตนังวสถังอุตมังวรังเปราหูปัสสมานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปตวาสพเพทุขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปราหูปัสสมานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปตวาสพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอานายังปานายังสังฆเตเชนะโสตินานันสันตุปตวาสพเพโรคาวูปะสเมนตุเต นัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลัง นัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลัง นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิเวียงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทเวสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสคุณากโรหัตถเมเนหัตถเยเมนุรุตโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติคัสมิงมุขาลาโนจวังเกทักขิเนสัมเนไมหังอาสัง อานันทราโรกัสสโปจหานาโมโอภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมณิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีกิตวาทะโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาติคุณากโรปุนุงริมาโรจอุปารินันทสีวเรเทราปัญจอิเมชาตานรเตติรตามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเคนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชะกังปัสโตอาสิวาเมงคุริมาระกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาตยสุตตกัง อากาเสชชนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานา นาวรสัญญตา สัตตปากลังกตาวาตาปิตาทิสัญจาตาปรัชชตุปัทวาเสสาวินยันยันตัวนันตชินเตชะสา วัสโตเมสจิตเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชนะมันจัมหิวิหารันติหิตเรสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัตตวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินะปัญชเรเต สิริติติมาติเตโชชยันสิทธิมเหติมหาคุณาปรินิมิตปุญญาธิการาสสัพพันตรายานิวารณาสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวัตติงสมหาปุริรกนามภาเวนะอสีตยานุบยัญชนานุภาเวนะอตุตระสตังครานุภาเนสัพพันธรังสยามภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระรานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนโรกุตระธรรมานุภาเวนะอาคังคิกะมคานุภาเวนะอัตตสมาปฏิญานุภาเวนะชาราพิญญานุภาเวนะจตุสัจจานานุภาเวนะทัสสะภรยานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณาริตาเบกขานุภาเวนะสัพพริตานุภาเวนะรัตนตยสรานานุภาเวนะตุยหังสัพพโรกโสโกปัทวาทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุนตรายาปิวินาสันโตสัสสังกปาตุยหังสเมจันตุทีคายตาตุยหังโหนตุสัตวัตชีเวนะสมังคิโกโหนตุสัทธา อากาสภะพะตาวานาภูมิชังคามหาสมุทารกกาเทวตาสัทธาตุมิโนรขันตุ ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธิภวันตุเต อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปชายาคุรุตาราจาริโยปการาจมาตาปิจาจยาตากาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจตุโรกปาราชเทวตายโมมิตา มนุสสาจะมัทธตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังเจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะจิปาหัง สุระเพเจวะตันหุปาทานาเขทานังยสันตานีหินาธัมมายาวานิพามะโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถชาโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญา สันเลโคริยัมหินามารานาพันตุโนกาสังกาตุนเจริเยโสเมพุทธาทิปาวโรนาโทธัมโมนาโท วารุตตโมนาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตาโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ